สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากล่าวเรื่อง ขยายความเรื่องผิวหนัง หรือตะโจในภาษาบาลีนะครับ ในภาษาอังกฤษว่า skin S K I N skin แปลว่าผิวหนังตะโจนะครับอันนี้เพราะฉะนั้น คำว่า skin หรือโครงสร้างเนี่ย ของผิวหนังเนี่ยมาจาก membrane หรือเนื้อเยื่อที่ชื่อว่า cutaneous membrane cutaneous membrane ในคลิปที่ผ่านมานะครับก็พัฒนามาสู่ มาเป็นผิวหนัง โดยรวมแล้วเป็นผิวหนัง คำว่าผิวหนังในที่นี้ก็จะรวม ด้วย เข้าด้วยกันเป็นสามอย่างก็คือหนึ่งเล็บ ผมขนเล็บฟันหนัง ฟันไม่ใช่นะ มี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 ผม นะครับมีเล็บ มีผิวหนัง รวมทั้งต่อมเหงื่อด้วยนะครับผม สามอย่างหลักใหญ่ๆ อันนี้คือรวมอยู่ในคำว่า cutaneous membrane ในรวมความของคำว่าผิวหนังนะครับผม เรื่องทั้งหมดเหล่านี้เราจะ ค่อยๆขยายไปนะแบบย่อๆนะ ไม่ไม่มีรายละเอียดที่ลึกซึ้งมากแต่ว่า ในการเรียนเบื้องต้น ให้สั้นๆกระชับนะครับผม cutaneous membrane เนี่ยก็คือเนื้อเยื่อในส่วนนี้ มีสิ่งที่มีอยู่ด้วยกันก็ประกอบด้วย มีเล็บมีขนนะครับมีผิวหนังต่อมเหงื่อนะครับผม อันนี้ผิวหนังเนี่ยในคำนี้มันก็แบ่งย่อย ออกเป็นสาขาใหญ่ๆ คือหนังกำพร้า และก็หนังแท้นะครับ หนังกำพร้ากับหนังแท้เนี่ยนะครับ ผิวหนังก็คือส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกาย อวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์เนี่ยก็คือผิวหนังนะครับผม ไม่ใช่ตับไตปอดไม่ใช่กระเพาะนะครับแต่ว่าเป็นผิวหนังซึ่งปกป้อง ปกป้อง ภายนอก ร่างกายเรานะครับโดยแบ่งออกเป็น เนี่ย แบ่งเป็นสองสองสองสามส่วน สองส่วน ก็คือ epidermis E P D E R M I S epidermis นะครับเป็น layer เป็นส่วนที่วางอยู่รอบนอกนะครับของผิวกายนะครับ และก็ส่วน dermis อ่าเป็น เป็นอีก layer หนึ่งที่ลึกเข้าไปอีกก็เป็นเป็นหนังแท้นะครับอันนี้คือ หนังกำพร้าไทยเรียกว่าหนังกำพร้าอันนี้คือหนังแท้ ส่วน hypodermis เนี่ยคือส่วนที่สนับสนุนส่วนย่อยลงไปอีกนะครับ ซึ่งโดยหลักแล้วก็ยังไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะครับ หลักๆก็คือหนังกำพร้าและก็หนังแท้คือ epidermis และก็ dermis นะครับ หนัง กำพร้าเนี่ยนะครับก็ อยู่ชั้นผิวนะผิวผิวผิวหนังเราเลยไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเส้นเลือดนะครับ ไม่มีเส้นเลือด อ่าอ่า เช่นส่วนที่เป็นฝ่าเท้านะครับฝ่ามืออ่าเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย ฝ่ามือหนาฝ่าเท้าหนาเนี่ยมันจะไม่มีเลือดในส่วนนี้เขาเรียกว่า epidermis เนี่ยนะครับ ส่วนที่ส่วนถัดไปอ่าส่วนหนังฝ่าเท้าเนี่ยมีความหนานะครับมีความหนาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนฝ่ามือมีความหนาอยู่ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร อ่านี่ความหนาของฝ่ามือฝ่าเท้านะครับผม ต่อไปส่วนที่เป็น หนังแท้หนังแท้เนี่ยคือ dermis เนี่ย เป็นส่วนที่ อยู่ลึกถัดไปจากหนังกำพร้า นะครับ ชั้นนี้มีเส้นเลือด นะครับ มีเส้นเลือดมีความหนาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะครับ ชั้นนี้มีเส้นเลือดมีเส้นประสาท อันนี้ที่เราจะเห็นมันเลือดออกก็อยู่ชั้นนี้แหละเส้นเลือดเส้นประสาทรับความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนังแท้นะครับผม ส่วน ต่อไปนะครับจะกล่าวถึงว่าด้วย เลือดที่มาหล่อเลี้ยงผิวหนังเนี่ยครับ เลือดที่มาหล่อเลี้ยงผิวหนังในในชั้นนี้นะเนี่ย ชั้นแรกไม่มีนะครับแต่มามีมีเส้นเลือดมีเส้นประสาท อยู่ตรงนี้นะครับ อยากจะให้ดู อ่าเนี่ย อ่าชั้นแรกอาจจะไม่มีอันนี้มามีนะครับอ่าชั้น epidermis ก็จะไม่มีเส้นเลือดฝ่ามือฝ่าเท้านะครับ ชั้นชั้นล่างสุดละเป็นพิแต่มีหลายชั้น นะครับ อันนี้ dermis เนี่ยก็จะมีเส้นเลือด อ่านะครับ ทีนี้เลือดที่มาเลี้ยงในส่วนของผิวหนังเนี่ยนะครับ ก็มีหลอดเลือดมีหลอดน้ำเหลือง มีเส้นประสาทเพื่อควบคุม การขยาย หลอดเลือดการหดตัว นะครับรับความรู้สึกความร้อน อาการปวดต่างๆเนี่ยในชั้นนี้ก็จะ ก็จะ เกิดขึ้นได้นะครับผม ในชั้นของหนังแท้นี่แหละ หน้าที่ของผิวหนังเนี่ยครับ หุ้ม เราก็เข้าใจคือมันมันเป็นสิ่งที่ใช้หุ้มใช้ห่อนะครับ ใช้หุ้มอวัยวะห่ออวัยวะนะครับปกคลุมร่างกาย รับความรู้สึกนะครับมันจะสามารถรับความรู้สึกได้เวลาเราแตะเวลาสัมผัสเนี่ยนะแล้วก็มีต่อมเหงื่อเพื่อขับของเสีย เป็นที่อยู่ที่ใช้ขับของเสียแล้วก็ดูดซึมนะ นะครับผิวหนังเนี่ยมันจะดูดซึม นะครับ มีลักษณะถ้าเราไป ดูดซึมความชุ่มชื้นนะครับ ป้องกันแสงแดดป้องกันแสงแดด แล้วก็รักษาอุณหภูมิในร่างกายไม่ให้มัน มันร้อนเกินไปเย็นเกินไปมันจะมีส่วน ในช่วยทำหน้าที่ตรงนี้ครับทั้งหกหน้าที่ด้วยกัน ตั้งแต่ปกคลุมนะครับร่างกายรับความรู้สึกขับเหงื่อดูดซึม ป้องกันแสงแดดและรักษาอุณหภูมิให้คงที่นะครับ ส่วนที่สามว่าด้วยโรค โรคผิวหนังนะครับ โรคผิวหนังเนี่ย ก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะ อันนี้คือให้เห็นภาพเป็นในหลายส่วนนะครับผมของผิวหนังนี่เป็น ที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดนะครับชั้นผิวหนังที่ เช่นคนที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ย เส้นเลือดจะขยายนะครับจะเห็นผิวหน้าแดงอันนี้คือลักษณะการขยายตัวของเส้นหลอดเลือดนะครับ หรือหรือคนที่ เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดตีบนี่ก็จะผิวก็จะซีดนะครับก็จะเห็นว่ามันไม่มีเลือดมามันก็จะซีดนะครับ หรือโรคหัวใจ ผิวหนังก็จะแสดงออกเป็นสีเขียวสีเขียวสีม่วง นะครับ หรือโรคโรคตับ ก็จะแสดงออกทางผิวหนังเป็นสีเหลือง นะครับ แม้กระทั่งโรคที่เรียกว่า แอนดิสัน โรคแอนดิสันเนี่ยเป็นโรคที่แสดงออกทางผิวหนังคือ มีจุดนะครับจุดผิวหนังเป็นสี นะครับอันเนี้ยโรคแอดิสันเนี่ยสะท้อนถึงระบบการเผาผลาญ ที่บกพร่อง เพราะฉะนั้นโรคผิวหนังที่เราแสดงออก ที่ร่างกายได้แสดงออกมาทางผิวหนังเนี่ย จะมีประมาณนี้ นะครับผม